เผ็ดมันส์บันเทิง
กลับมาแล้วในช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะอยากจะบอกว่าตกใจมากกับข่าวนี้
ครับ
ถ้าใครรู้จะงงไปหมด
โอ้โห
เพราะวันก่อนนะฮะมันมีข่าวข่าวหนึ่งออกมาว่า
ว่าอะไรครับ
แอร์ ภัณฑิลาแหวนเพชรนะฮะ
เอาข่าวใหม่ก่อนดีกว่า
อุ้ยยังเล่าไม่ได้เหรอ
ข่าวพี่แอร์อุบไว้ก่อนตอนเนี้ยแหวนเพชรที่พี่แอร์เจอเนี่ยงงมากมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงทำไมฮะ
อ๋อฉันลืมไป อุ้ยจะเข้าเนื้อต้องเนื้อต้องตัวอีกแล้วขอโทษ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรแตะได้แตะได้
จะได้ปะ
แตะได้แตะได้
อ่ะลืมไปต้องใหม่ดาวิกาก่อน
ใหม่ก่อนนะครับเพราะว่า
ไม่คันปากอยากเล่าแอร์เพราะอะไรรู้ปะไม่คิดไง
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเพราะว่าได้ข่าวพี่แอร์มาแล้วนะฮะตอนนี้ใหม่
ใหม่ดาวิกาก่อน
เมื่อวานนี้หวานมากนะครับแบบพี่เต๋อกับพี่ใหม่ลงรูปด้วยกันอ่ะน่ารักมากเป็นรูปที่เขาไปเที่ยวทะเลด้วยกัน
ปอ
ครับ
วันหลังอย่ามองพี่ด้วยสายตาแบบนั้นนะ
ยังไงครับ
พี่เป็นผู้หญิงที่มีสามีแล้วนะ
อ่าผมจะใช้สายตาชอนชัยบ้างไม่ได้หรือไง
ช้อนได้แต่ใช้เข้ามาลึกๆ
<laughs> น่ากลัวมาก
อ่ะคุณผู้ชมค่ะเชื่อไหมตอนหลังเนี้ย
ครับ
หลังจากใหม่ดาวิกานะฮะเขาบอกว่ารักกับเต๋อนะฮะมาได้สักพักละสี่ปีแล้วนะผ่านไปเนี่ย
อืม
ล่าสุดความรักก็ยังหวานชื่นดีอยู่นะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นผู้หญิงที่น่าอิจฉามาก
สวยมากอ่ะแล้วแบบ
สวย ทำหน้าอินด้วยนะเวลาพูดว่าสวยมากอ่ะ
สวยมาก ไม่แต่ผมชอบเขาตั้งแต่เข้าวงการเลยผมแบบติดตาม
เอาดีๆนะอันนี้ถ้าพูดนะอย่าดราม่านะ
ครับ
ตอนเข้าวงการแรกๆใหม่ดาวิกาเนี่ยเขามีปัญหากับผู้จัดการท่านหนึ่ง
อ่า
ซึ่งตอนนั้นมีหมายเลยนะว่าหรือปะ ฉันไม่ยุ่งกับเด็กคนนี้ฉันไม่เอาคนนี้ซึ่งตอนนั้นก็ยังหลายคนก็ลุ้นว่าใหม่ดาวิกาจะรอดไหมจะโดนแบบผู้จัดการคนนี้ใช้อิทธิพลต่างๆไหมสุดท้ายผู้จัดการท่านหนึ่งเนี่ยเอาพูดง่ายๆเลยพี่เอสุภาชัย
อ่า
เขาก็ไม่เคยมายุ่งวุ่นวายอะไร
อ่า
ใหม่ดาวิกาเขาก็ได้ดีดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆนะ
อ่า
เนี่ยดวงคนจะดังเนี่ยต้องดูใหม่ดาวิกา
เขารอดจริงๆเพราะว่าเขาปังจริง
แล้วปีที่ปีที่ผ่านมาคุณผู้ชมขาเชื่อไหมว่าทั้งละคร ทั้งงานต่างๆนะลุมเข้าใหม่ดาวิกาเยอะมาก เขาบอกว่า lucky in love จะ unlucky in game อันนี้ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ไม่จริงแน่นอนสำหรับคนนี้
อันนี้งานก็รุ่งความรักก็ปัง
อืม
นะฮะ
แล้วก็คือแบบโพสต์รูปล่าสุดอ่ะเป็นรูปที่แบบสวีทมากครับผมเป็นเนี่ยมือโอบกอดจากด้านหลังอันนี้พี่เต๋อโพสต์นะ
ค่ะ ค่ะ
ผมไปแซวอยู่ว่าแบบอบอุ่นมากเลยอ่ะคือเป็นภาพที่ถึงผ่านไปสี่ปีแล้วความ
แสงอบอุ่นเนาะ
ความคลั่งรักก็ยังไม่หายไปไหนแล้วใหม่ก็มาคอมเมนต์เนี่ย ไอ จี ของคนคลั่งรักปะคะเอ้ย
อ๋อ ไอจีของคนข้างรัก
น่ารักอ่ะ
เขาเขาแซวกันน่ารักเนาะ
<laughs> ชอบจังเลย
อยากมีแฟนแล้วมีโมเมนต์แบบเนี้ย
อ่ะ จะแต่งงานกันหรือเปล่าไปถามเขาหน่อยดีไหมคลั่งรักขนาดนี้สี่ปีแล้ว
อยากรู้ ใหม่ตอบเลยเหรอ
ตอบเลยเดี๋ยวไปฟังใหม่กันดีกว่าครับผม
โอ้อยากรู้จังเลยอ่ะ
ไม่มีไม่มีค่ะ ก็เป็นภาพเออไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปเที่ยวแบบมิ้นท์เหมือนเดิมทุกปี มีมิ้นท์ด้วยมีตากล้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยผัดกันใช่ ไปคอมเมนต์อะไรนะ อ๋อใช่เพราะว่าใหม่อ่ะเลื่อนไอจีพี่เต๋อแล้วอ่ะ เหมือนมีแต่รูปคู่ <laughs> ใหม่ก็เลยแบบพี่เต๋อต้องลงรูปตัวเองบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คลั่งมากคลั่งมาก
คลั่งมาก
คือก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกค่ะแต่ใหม่ก็แค่รู้สึกว่า ทุกๆวันมันก็ดีอะไรแค่นั้นเอง
อยากให้เขาคลั่งรักหรือคลั่งเรามากกว่า
ทั้งสอง เอาหมดเลย ดีค่ะก็ไม่รู้ว่าจะอีกนานแค่ไหน
อุ้ย
<laughs> ใช่ค่ะใหม่ชอบแกล้งนางแบบแกล้งไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเขาว่าไงพอใหม่ไปบอกว่าเออพี่เต๋อลงรูปตัวเองบ้างเถอะลงแต่รูปคู่อะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยค่ะแล้วส่วนใหญ่ที่ลูกเขาชอบเขาก็จะเป็นรูปคู่อะไรเงี้ยชอบขโมยมือถือใหม่ไปส่งรูปคู่แล้วก็เอาไปไปดูเองอะไรเงี้ย
ใหม่คิดว่าสี่ปีมันหวานขึ้นไหมคะ
มันก็หวานขึ้นแล้วมันก็สนุกขึ้นมีความสุขขึ้นอะไรเงี้ยค่ะมันแบบ มีหลากหลายที่แบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยเราอยากแชร์ประมาณนึงแต่ก็ไม่อยากแชร์เยอะเกินไปกลัวแบบทุกคนจะแบบเบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
เพราะมันเห่มือนเป็นแบบประวัติศาสตร์ของคู่รักแต่ละหลายคนอย่างนี้เกี่ยวไหม
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคือเราเต็มที่นะวันนี้ค่ะเต็มที่มันที่สุดดูแลโมเมนต์นี้ให้ดีที่สุดก็เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอนาคตก็เป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
สวยจริงๆ
คือทุกครั้งที่เจอใหม่ดาวิกาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่สวยมาก
สวยมาก
สวยมากจนแบบว่าเขาบอกว่าผู้หญิงนะถ้าสวยนะยิ่งพูดยิ่งคุยบางทีมันน่าเบื่อ
อืม
แต่แปลกมากใหม่ดาวิกายิ่งพูดยิ่งคุยยิ่งสวย
สวยมากจริงๆอันนี้ผมแบบ คลั่งเลยอ่ะผมก็คลั่งเป็นแฟนคลับนะฮะก็อยากให้แต่งงานกันเร็วๆคู่นี้น่ารักจริง
ปอรู้ไหม
ทำไมครับ
พี่เนี่ยคือคนหนึ่งที่คนทักเยอะมากเลยนะ
เอาอีกแล้ว <laughs> ทักอะไรอีกครับ
ว่าไม่เหมือนใหม่ดาวิกาเหมือนขวัญอุสามณี
อ๋อเหมือน อืมเนี่ยย้ำกันทุกวัน
พี่ย้ำคอนเซปต์พี่เหมือนขวัญพี่ไม่เหมือนไม่เหมือนใหม่
เหมือนขวัญนี่แอนนาหรือขวัญอ่ะ
ถูกต้อง
ไปต่อเรื่องนี้ดีกว่าพี่นาแอร์ ภัณฑิลาล่าสุดเพชรหาย
วันก่อน วันก่อนเรานำเสนอข่าวนะคะว่าเพชรสามกะรัตของแอร์ ภัณฑิลาเนี่ยหล่นหาย
อืม
เราก็โทษหนำเตยโทษนั่นโทษนี่กันใหญ่เลยนะว่าเอ๊ะร้านเพชรมันมีปัญหาหรือเปล่าทำไมอยู่ดีๆแหวนเพชรเพชรมันหายไปได้ยังไง
เออเหลือแต่ตัวเรือนนะฮะ
นะฮะ สุดท้ายคุณผู้ชมค่ะ
อ่า
ล่าสุดค่ะเจอแล้วค่ะ
ครับผม
กับเพชรสามกะรัตนะคะ
นี่ไงพี่แอร์โพสต์ว่าดีใจมากกว่าผู้ชายจะขอแต่งงานก็คือเจอเพชรที่ผู้ชายให้นี่แหละน้ำตาไหลเลยขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยังเมตตาหนูและขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะแปดวันแห่งความวุ่นวายใจนอนก็ไม่ค่อยหลับทรมานมากๆปาฏิหาริย์ยังมีแม่หวาแห่งนายเอ็นเธอปากศักดิ์สิทธิ์มากเหมือนเสกให้หายเสกให้เจอนะ
พี่บาบารู้เหรอ
พี่หวาเขาขอให้เจอเหมือนเขาก็แบบเออแบบเจอสักทีนึง
อ่า เยบาบาเขาเป็นคนปากศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
เออล่าสุดเมื่อคืนเจอแล้วนะครับเพชรและเจอที่ไหนรู้ไหมพี่นา
ที่ไหน
เจอในรองเท้ากีบหมู
เฮ้ย
ของตัวเอง
คือแสดงว่าตอนที่จะใส่รองเท้าเนี่ยน่าจะนะฮะล้วงข้อมือเข้าไปใส่
เอออาจจะอะไรอย่างนั้นมั้ย
แล้วเพชรน่าจะหลุดติดลงไปด้วย
เออเขาก็โพสต์นะ
อันนี้ก็มีสิทธินะ
อืมใน story เมื่อคืนนี้พี่พี่แอร์โพสต์เลยว่าเจอแล้วดีใจมากล่วงไปอยู่ในรองเท้าที่เป็นแบบเหมือนรองเท้ารูปกีบหมูอ่ะ
เอ้ยมันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้คุณผู้ชม เพราะว่าทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้หมด อย่างดิฉันเองเคยเคยเลยล่าสุดอะ
ทำไมฮะอะไรหายครับ
เชื่อไหม
เชื่อก็ได้อะเชื่อ
ต่างหูอ่ะต่างหูเพชรอะเม็ดนิดเดียวเองนะ
เออ
หล่นลงไปในถ้วย
ถ้วยอะไรถ้วยอาหาร <laughs> แล้วกินเข้าไปเหรอ
ลอดช่อง กินลอดช่องอยู่กำลังเคี้ยวมันแข็งนะวะอ๋อต่างหูตัวเองหล่นเข้าไปในถ้วยลอดช่องเรากำลังกินแล้วก้มอ่ะ
เหรอ ดีไม่กลืนเข้าไปต้องไปดูจากในห้องน้ำอีก
เออไม่งั้นร่างกายมีเพชรอยู่ในร่างกายเลยนะ
<laughs> ไม่งั้นก็ต้องรอมันเมื่อไหร่จะออกวะเมื่อไหร่จะออกวะ
มันได้ด้วยเหรอ
ได้มันมีคนทำ
เคยมีเหรอ
เคยมีแล้วคือกินอะไรเข้าไปที่เป็นของมี
ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางครั้งนะฮะต้องพยายามสังเกตอย่างแหวนเพชรแหวนพลอยเนี่ยต้องดูเลยว่าหนำเตยเนี่ยมันมีการอ้าออกหรือเปล่าถ้ามันอ้าออกก็รีบรีบไปซ่อมไปแก้เลยเพราะเวลาหัวพลอยหัวเพชรหายเนี่ยมันหายาก
จริงนะฮะมันเล็กๆไงมันก็แบบ
ใช่
แต่ของพี่แอร์เขาใหญ่อยู่
ใครนะ
เพชรเพชรใหญ่อยู่
โอ้ยเธอ ฉันจะบอกว่าคนที่มีเพชรเม็ดใหญ่ที่สุดฉันเคยเห็นคือใครรู้ไหม
ใช่ครับ
พี่ฮาน่าทัศนวลัย
อ๋อ
วงเนี้ยนะแอนนา วงเนี้ยนะ
<laughs> ช่วย
วงเนี้ยนะแอนนาแอนนาเนี่ยพี่เนี่ยไม่เยอะโอ้ยแอนนา อะไรเงี้ยพี่ฮาน่า
เออ
แล้วพี่ฮิวโก้เขารักมากเลยนะเวลานั่งกับพี่ฮาน่า พี่ฮิวโก้โทรมาอีกแล้วเนี่ยดูสิฮิวโก้แล้วเขาโทรจริง
เนี่ย แต่พี่ฮาน่าน่ารักตลกเป็นคนแบบเฮฮา
พี่ฮาน่าน่ารักมากแล้วจะบอกว่าแหวนเพชรสิบสี่กะรัต ถ้าจำได้ไม่ผิดนะ
อืม
สิบสี่หรือยี่สิบหรือไม่รู้อ่ะเขาบอกว่าถ้าวงนั้นเพชรเม็ดนั้นน่าจะได้เงินถ้าขายนะ
ปังจริง อืม
ร้อยล้าน
โอ้โห
แล้วเพชรเก่าเพชรแก่ด้วยนะอุ้ยเอามาพูดเขาจะด่าไหมเนี่ย อ่ะต่อต่อ
อ่ะไปเรื่อง ไปเรื่องเพชรแห่งวงการบันเทิงบ้างเอ้ยกำลังจะเป็นเพชรแล้วใครกันนะนางเอกหน้าใหม่ที่กำลังจะเป็นเพชรแห่งวงการบันเทิง
ไม่ใช่เพชรติยาภาใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
พอแล้วนะเพชรติยาภาออกทุกวันเลย
เขาบอกมีนางเอกหน้าใหม่คนหนึ่งลืมกำพืดไม่ไยดีพ่อนะครับที่รับซื้อของเก่าขายโอ้โห
ค่ะ คือคุณพ่อรับซื้อของเก่า
นี่ไงเพจเจ๊มอยเขาลงไว้
เจ๊มอยร้อยแปดอีกแล้ว
ครับเขาได้เบาะแสมาว่าเป็นนางเอกหน้าใหม่คนนี้ดังแล้วลืมตัวนะครับ
ค่ะ
ลืมแม้กระทั่งตัวเองเนี่ยโตมาจากที่ไหน
ค่ะ
พ่อแม่ที่ให้กำเนิดมาก็ลืมนะครับเรื่องงานเมื่อเล่นละครดีแล้วอีกสิ่งที่จะส่งเสริมให้ปังเนี่ยมันก็คือการรู้จักบุญคุณพี่นากตัญญูพ่อแม่ไม่ใช่อัปเกรดตัวเองให้ดูรวยแล้วก็ทิ้งพ่อแม่ให้อดอดอยากอยากแล้วมี
แสดงว่าดาราคนนี้เป็นนางเอกคนหนึ่งที่เล่นละครแล้วก็ดัง
ตอนนี้
พอเริ่มมีชื่อเสียงหน่อยก็ไม่ใยดีพ่อเพราะว่าพ่อเก็บของเก่าขายใช่ไหม
อืม
ฉันรู้นะคนนี้เป็นใคร
จริงเหรอ รู้เหรอ
พูดได้ไหมล่ะ อ่ะเดี๋ยวใบ้ให้อย่างนี้คุณผู้ชม
อ่ะใคร
คือจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ผิดนะถ้านางเอกคนนี้จะไม่กลับไปดูแลพ่อเพราะพ่อแม่เขาเลิกกัน
อืม
เหมือนอารมณ์เคสเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นอ่ะ
ครับ
คือเวลาที่พ่อแม่เลิกกันเนี่ยลูกก็จะถูกดูแลจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
อืม อื
ดังนั้นถ้าวันนี้เขาจะไม่กลับไปดูแลพ่อ
ม
มันก็ไม่แปลกแต่อาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือบ้าง
อืม อืม อืม
เข้าใจ feel ไหมคือ
เข้าใจเข้าใจ
ไม่ต้องดูแลร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จะต้องมีการให้ความช่วยเหลือเพราะว่าวันนี้เรายืนได้เติบโตได้
อืม
อาจจะต้องมีการช่วยเหลือพ่อในบางส่วนแต่นางเอกคนนี้ถามว่าช่วยไหมก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกก็คือเขาเองไม่ได้ดังขนาดนั้น
อืม อ้าวเหรอ
ใช่ถ้าพูดชื่อไปทุกคนก็ยังงงอยู่ว่าคนนี้ใคร
แต่เป็นนางเอกเป็นนางเอกแล้วไม่ดังได้ยังไงอะพี่นะ
โอ้โหนางเอกไม่ดังมีประมาณร้อยคนปัจจุบันเนี่ย
โอ้ย กลัวมีข่าวตัวเองกลัวมีข่าวเจอตัวเองจังเลยแล้วเขาบอกนักร้องที่ไม่ดังอ่ะ
ทำไมอ่ะ ไม่ ไม่ใช่นะฉันเข้าใจเธอต้องเข้าใจคำว่านางเอกอะนะ
อ่า
คำว่านางเอกไม่ได้การันตีว่าจะมีชื่อเสียงเสมอไป
อ๋อแค่เล่นเป็นตัวเอก
นางเอกบางคนเนี่ยเล่นละครเรื่องเดียวแล้วโดยเฉพาะละครบางทีนะ เอาไว้เราถ้าพูดเลยไปโป๊ะเลยอะ
เหรอ
ละครเรื่องนี้เป็นละครเกี่ยวกับเกี่ยวกับชุดใส่ชุดไทยอะใส่ชุดไทยอะไม่ใช่ลิเกนะใส่ชุดไทยอะออกตอนเช้าอะ
อ่า อะไร
เขาเรียกละครอะไรพูดออกมาสิฉันจะไม่โดนฟ้องเดียวเร็วๆอ๋อ
ละครวงวงจักรจักรเหรอ
เนี่ยต้องให้ต้องให้พูดหน่อยว่าอะไรรู้เปล่า
วงวงจักรจักร
เวลาโดนโดนข้อหาร่วมกัน
จะ <laughs> ผมแค่แค่ทายเขาถามคำถามมาผมก็
อยู่ช่องไหนอยู่ช่องไหนช่องไหน
ช่องอะไรอะ
นี่ของเราช่องอะไร
ช่อง ช่องแปด
ถอยไปหน่อยนึง ถอยไปหน่อย
ช่อง ช่องเจ็ดจุดห้า
โอเคจบ นั่นแหละ จบไหม
อ่า
คราวนี้นะฮะเขาบอกว่า
ผมไม่ได้พูดนะผมเจ็ดจุดห้านะเออ
ดาราคนนี้ตอนเข้าวงการใหม่ๆนะฮะก็คือดูสดใสน่ารัก friendly
อืม
แต่ชีวิตจริงคือตอนนี้เริ่มดังแล้วพอเริ่มมีคนรู้จักเนี่ยก็เริ่มแบบมีความมั่นใจมากขึ้นทำอะไรก็จะรู้สึกมีความมั่นใจ
อ
มั่นืใจในที่หมายความว่าไง
ม คือ
เชิดเชิดเข้าไปเชิดเข้าไปอย่างเงี้ย
อ่าครับผมแล้วไงอีกเขาบอกว่ามีการซื้อบ้านใหม่ด้วยแล้วก็ไม่เคยบอกกล่าวพ่อกับแม่เลย
นะฮะ หรอ
จริงเหรอ
อ่ะล่าสุดเอาง่ายๆเลยนะ
จะถาม เขางานยุ่งหรือเปล่างานยุ่ง
ยายทวดที่เคยเลี้ยงมาเนี่ยนะฮะเสียชีวิตนะฮะก็ไม่ได้ไปงาน
จริงเหรอ
แต่ไปเที่ยวทะเลกับผู้ชาย
โอ้อันนี้ถ้าเรื่องจริงนี่ถือว่าไม่น่ารักเนาะไม่ไม่น่ารัก
นี่แต่เราใบ้มาเขารู้มาเหรอบางเนี้ยว่าเป็นใครอ่ะนี่ไม่ได้ใบ้เลยนะนี่แทบจะบอกเหลือแต่พูดชื่อแล้วนะ
ก็ตั้งแต่ละครอะไรแล้ว
ฉันไม่ได้พูดอะไรเลยนะแล้วข้อดีของทีวีคืออะไรรู้ป่ะ
คืออะไรครับ
ไม่มีใครเม้นเดาโอเค
อ๋อ
นะฮะมาต่อ
แล้วก็แต่ว่าเขานั่งด่าอยู่นะไม่เม้นอะ
ไม่เป็นไรอ่ะล่าสุด
<laughs> ครับ
แม่ตัวจริงเนี่ยแม่ที่เลี้ยงมานะฮะเตือนพอเตือนก็ว่าไม่ได้พูดไม่ได้นะพอพูดมากนะเอกก็จะมีการอารมณ์แบบชักดิ้นชักงอมีอารมณ์แบบไม่พอใจ
อืม อื
นะคะบอกให้แม่เลิกสอนเลิกบอกแบบนี้สักทีหนูเบื่อ
ม เออ
นะฮะ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าไม่ค่อยน่ารักถ้าเป็นเรื่องจริงนะอันเนี้ยไม่น่ารักคือ อยากแบบเหมือนอัปเกรดตัวเองแล้วก็มายืมตังค์ญาติ แต่พอได้ดิบได้ดีก็ไม่เป็นตัดญาติกันแล้ว
อ่ะต้องคิดอย่างนี้นะเวลาคนส่งข่าวมาอันนี้เราให้พูดในหลายมุมเนาะ
อ่า
บางทีเนี่ยเจ๊มอยเวลาเขาเขียนเนี่ยเขาจะเขียนจากมุมที่คนคนหนึ่งเล่า
อ่า
ดังนั้นถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้ไม่จริงทักไปหาเจ๊มอยแล้วก็บอกความจริงว่าเรื่องเรื่องจริงอ่ะ ทักไปหาความจริงแล้วบอกเจ๊มอยว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงเพราะวันก่อนที่ฉันโดนประเด็นพี่อุ๊บนักปั้นมือทองกับเงิน
อ่า อ่า
เจ็ดพัน
ครับ
พี่อุ๊บทักมาแต่เช้าเลยแอนนาเธอกับฉันจะเป็นศัตรูกันใช่ไหมเราจะไม่เผาผีกันใช่ไหม
อ่า
เธอเล่าเรื่องฉันอย่างนี้ได้ยังไงในเมื่อเรารักกันเธอก็รู้ว่าฉันเป็นคนนิสัยยังไง
อืม
นี่ก็เลยบอกพี่อุ๊บหนูรู้นิสัยพี่อุ๊บหมดอ่ะไม่หนูไม่เคยคิดว่าพี่อุ๊บเป็นโจรเป็นขโมยหรอกหนูพูดแก้พี่อุ๊บหมด
อืม คือถ้าถ้าอะไรไม่จริงก็แย้งมาเดี๋ยวเราก็พูดให้เหมือนกัน
ถูกต้อง
อ่ะ
นะฮะ
อ่ะ
เอาต่อคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้
ตอนนี้เรามาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยไม่น่าเชื่อเลยว่าเรื่องราวครั้งนี้จะเกิดขึ้นจริง เลิศปะ
ธรรมดาโลกไม่จำนะครับ
ธรรมดาโลกไม่จำจ้าอย่าเป็นคนที่จัดรายการนะนั่งพูดไปเรื่อยๆคนดูเบื่อคนดูอยากได้อะไรแบบนี้คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราอยู่กับเหตุการณ์คลิปเด็ดเผ็ดมัน
เออ ผมว่าอะไรอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่จะให้ดูคลิป
เราก็ต้องมีความร่าเริงบ้าง
นะครับ เป็นคลิปสาวงามเวทีมิสแกรนด์ร้อยเอ็ดนะครับเขาโชว์ตีลังกาในชุดว่ายน้ำ
รถจริง รถจริงคนนี้บอกเลยมาดูกันเร็วคุณผู้ชม
เออไปดูคลิปกันหน่อยครับ
สิริยศชุปวา มิสแกรนด์สุวรรณภูมิ อายุ สิบเจ็ด ปี น้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก
มีตำนานนะฮะตำนาน
โอ้โห ตำนาน
นอนมามงตีลังกามามงอันนี้ม้วนหน้ามาไม่มง
ไม่ อ๋อไม่ได้มงด้วยเหรอ
ไม่ได้มงด้วย
คือเขาไม่ได้หวังมงพี่นานี่ไงเขาเขียนบอกเขาหวังตำนาน
ไม่ได้หวังมงหวังตำนาน
เออ
ก็เป็นตำนานไปเลยสิคะ
ตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานอยู่ตลอดไปครับผม
อยู่ตลอดไป คลิปนี้จะถูกให้โลกถูกจารึกไว้ในใน YouTube Facebook
เดี๋ยวนี้มันต้องทำกันขนาดนี้เหรอพี่นามันได้ไหมอย่างเงี้ยนางงามเนี่ย
จะถูกกล่าวขาน มันได้หมดแหละ
เหรอ
เดี๋ยวนี้เราต้องส่งอะไรแบบที่ไม่ธรรมดาไปเพราะว่าถ้าส่งธรรมดาไปโลกไม่จำ
ปีนี้ม้วนหน้ามาปีหน้านี่จะม้วนอะไรครับเนี่ย
อ๋อ
โอ้โห
แต่ถ้า แต่ถ้าปะขนาดนี้บอสก็ไม่ได้ชอบนะนี่เราเดาใจนะบอสไม่น่าชอบแบบนี้เพราะว่าอะไรรู้ปะ
เอาเหรอ
คือเปรี้ยวไปหน่อย
แต่ว่ามิสแกรนด์เขาก็เน้นสีสันด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหม
คือมิสแกรนด์เนี่ยเขาจะเน้นนางงามที่มีจริตเอิร์กอาร์กต้องเป็นบริบท
เอิร์กอาร์คคือ เอิร์กอาร์คคือยังไงเอิร์ก
เอิร์กอาร์กแบบว่า อ๋อผู้ชายอ๋อเลิศเนี้ยคืออารมณ์แบบสดใสอ่ะ เออหัวเราะหัวเราะทิปได้
ให้สนุกสนุกแบบยิ้มยิ้ม
สนุกสนานได้เราชอบดูมิสแกรนด์มากเพราะตอนนี้เราบอกได้เลยว่า เวทีนี้สนุก
อ่า
เผ็ดมันส์บันเทิง
Hey!